สวัสดีครับ Transform Effect ออกแบบตัวอักษรเพื่อการโฆษณา Adobe Illustrator นะครับ อันนี้เป็นชุดตัวอักษรที่ออกแบบโดยการใช้ Transform Effect นั่นเองนะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ตัวหนังสือแบบนี้จะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็พี่ว่านะมันก็สามารถที่จะนำไปพิมพ์เป็น ออกแบบเป็นลายสกรีนเสื้อหรือ เป็นเป็นแอด ต่างๆนะครับ ก็น่าจะทำได้นะครับ เดี๋ยวนี้มันมีสื่อออนไลน์เยอะแยะมากมาย เราก็สามารถที่จะเอาไป create เป็นเป็นงานออกแบบของเราได้นะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ พี่ก็จะนำตัวหนังสือนะครับ ที่ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ตรงนี้พี่จะขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็น เปลี่ยนสี นี้จะเป็นสีขาวนะครับ เราก็มาเริ่มต้นจากการเลือกตัวอักษรไว้นะครับ แล้วก็มาที่ Effect Distort and Transform แล้วก็เลือก Transform ตรงนี้นะครับ ที่ตรง Scale Horizontal พี่จะป้อนค่าเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Vertical ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ต้องติ๊ก Preview ด้วยนะครับ ก็คือให้มันลดลงไป แนวตั้งและแนวนอนแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะห่างตรงนี้นะครับ move horizontal พี่จะเอาสัก สามสิบ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้พี่ขอเพิ่มเป็น copy ไปก่อนนะครับ เพิ่ม copy เป็น สิบห้า copy มันจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ คือระยะห่าง ถ้าเราดึงเข้ามาแบบนี้ มันก็จะตัวมันก็จะชิดขึ้น ชิดเข้าไปนะครับ ชิดไป ถ้าเราลงมาแบบนี้ มันก็จะมีความห่าง อันนี้แหละครับ อันนี้ก็ขยับซ้ายขวานั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะเซตค่าเป็น ถ้าเราเซตค่าเป็นศูนย์ มันก็จะอยู่ กึ่งกลางแบบนี้ เนี่ยครับ แต่พี่เอาเยื้องๆแล้วกัน พี่ชอบแบบนี้นะครับ เมื่อเราปรับเปลี่ยนจนพอใจแล้วนะครับ เราก็คลิก โอเค ออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนให้ดูนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง ถ้าเราเปลี่ยนแค่ตัวบนตัวเดียว มันก็จะเปลี่ยนให้เราไปทั้งแถบครับ อย่างเช่น ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวกราฟิกอันนี้นะครับ ที่จะเปลี่ยนเป็นตัวหนา ก็เพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีขาว มันก็จะเป็น สีขาวทั้งแถบเหมือนกันนะครับ ในการที่ว่า เราจะส่งงานไปให้กับทางโรงพิมพ์หรือทางร้านนะครับ เราก็ต้องเลือกนะครับ เลือกฟอนต์อันนี้เลือก ชิ้นงานของเราไว้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Object นะครับ มาที่คำว่า Expand Appearance นะครับ จากนั้นก็กลับมาที่ Object อีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เลือกคำว่า Expand ในตรงนี้ต้องติ๊ก Object กับ Fill นะครับ จากนั้นก็กดโอเค เนี่ยครับ เราก็จะได้งาน ออกแบบตัวอักษรเพื่อการโฆษณาที่สวยๆ แปลกๆ แบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นการสนับสนุน yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ